ไหว้เทพกับไหว้พุทธรูปต่างกันยังไงก็ไม่ต่างเลย ถ้ามึงไหว้เทพอ้อนวอนขอร้องไหว้พุทธรูปก็อ้อนวอนขอร้องไม่ได้ต่างกันเลย แต่ถ้ามึงไหว้พุทธรูปเพื่อระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ระลึกถึงพุทธคุณคือคุณงามความดีที่พระองค์มีเมตตาในการสอนธรรมะแก่มึง เนี่ยต่างเลย ต่างเลยอันนี้ต่างเลยนี่คือการกราบพุทธรูปอย่างถูกต้อง แต่ถ้ามึงกราบพุทธรูปด้วยการอ้อนวอนขอร้องเทพเทวาขอหวยขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาสถาพรหมดหนี้หมดสินมีชีวิตที่ดีรุ่งเรืองอันนี้มึงผิดเลย กราบผิด ไม่ต่างจากการกราบเทพเทวาบนบานศาลกล่าว กราบให้ถูกนะ มึงจะมีชีวิตอยู่อย่างถูกต้องมีสติสัมปชัญญะมีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง อย่ากราบส่งสี่สุ่มห้าอย่าไปเที่ยวอ้อนวอนขอร้องเทพเทวา ถ้าทำอย่างนั้นก็ไม่ต่างกันพอกัน คิดว่าเขาแอบคุยกับคนอื่นแต่ที่ไหนได้เขาแอบคุยกับเรา ควรทำยังไงดีครับ คืออะไรวะ คิดว่าเขาแอบคุยคนอื่น คือเราเนี่ยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเราคิดว่าผู้หญิงคนนี้แอบคุยคนอื่นอยู่ โอเค แต่ที่ไหนได้เขาแอบคุยกับเราคือมึงกำลังจะเป็นมือที่สามเขาแล้ว คือความเป็นจริงเนี่ยมึงเข้าใจมาตลอดว่ามึงคือตัวจริงแต่ความเป็นจริงเขามีตัวจริงอยู่แล้วแต่มึงคือตัวสำรอง มึงเข้าใจมาตลอดว่า เขาเรียกอะไรนะสงสัยว่าแฟนมึงเนี่ยกำลังแอบคุยกับชาวบ้านแต่ความเป็นจริงที่มึงสงสัยกับตลปัดหมดคือกลายเป็นมึงอ่ะแอบคุยกับเขา พูดง่ายๆคือมึงเป็นผัวน้อยเขา ความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหม อ๋อโอเคเข้าใจได้ก็ตามนั้นเลยนะมึงเป็นผัวน้อยมึงเป็นตัวสำรองมึงไม่ใช่ตัวจริง เขาแค่แอบแซบกับมึงเขาแค่แอบหวั่นไหวกับมึงเล็กน้อยเขาแค่แอบคุยกับมึงชั่วครั้งชั่วคราวเพราะเขาเหงา เพราะเขาทะเลาะกับแฟนเขาเขาเลยหาคนคุยเพื่อปลอบประโลมจิตใจเขา มึงคือคนชั่วคราว ไม่ได้แม้แต่ข้ามคืน ชั่วคราวของมึงเนี่ยไม่ได้ข้ามคืนนะครับชั่วโมงเดียว เลิกกับมันซะ มึงเนี่ยโรงแรมม่านรูดเลยนะชั่วโมงเดียวจ่ายตังค์500กลับบ้าน500แพงไปด้วยซ้ำ350 350แพงไปหรือเปล่าวะโรงแรมม่านรูด250ได้ไหม ชั่วโมงเดียวสำหรับมึง อย่าใช้คำว่าข้ามคืนเลยใช้คำว่าชั่วโมงเดียวจะดีกว่าชั่วคราวแบบสุดๆบางคนเนี่ย150ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าอะไรเร็ว เร็วแรงทะลุมิติ เร็วมากก็เลยครึ่งชั่วโมงพอ250 ม่านยังรูดไม่ทันจบเลย ความสัมพันธ์ของมึงกับมันเนี่ยยุติลงแล้วม่านยังรูดไม่สนิทเลย ท้ายรถมึงเนี่ยยังเข้าไม่ถึงโรงแรมม่านรูดด้วยซ้ำจบแล้วเสร็จแล้วยุติแล้ว เนาะ วิธีการง่ายที่สุดกูพูดขนาดนี้แล้วถ้ามึงยังทำใจไม่ได้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ง่ายที่สุดเดินออกมาจากมันซะเพราะอะไรมึงแค่มีความสำคัญกับเขาแค่ครึ่งชั่วโมง150 บาท รูดม่านยังไม่ทันจบก็เสร็จแล้วก็ยุติความสัมพันธ์แล้วเดินออกมาเนาะ ขับรถกลับบ้านนะลูกเปิดม่านรูดที่ยังรูดไม่เสร็จเมื่อกี้เนี่ยนะเปิดม่านรูดที่รูดอยู่ครึ่งเดียวมึงก็จบความสัมพันธ์กับเขาแล้วนะขับรถกลับบ้าน ขับรถกลับบ้านนะลูกนะกลับบ้านเราลูก เริ่มต้นใหม่ หาเมียใหม่ เอาที่แบบยาวๆนะอย่าเอาม่านรูดนะลูก เริ่มต้นใหม่ลูก นะ สติสัมปชัญญะนะกลับมาใช้ชีวิต เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่หาใหม่มึงมีคุณค่าในตัวเอง มึงเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ อย่าไปแอบแซบแอบคุยกับใคร พอใจในสามีภรรยาของตนถ้ายังไม่มีมึงพอใจในการใช้ชีวิตของตัวมึงเองอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่นเขาถ้ารับรู้แล้วเดินออกมายังไม่รู้กูไม่ว่าอะไรแต่ตอนนี้มึงรู้แล้วเมื่อรู้แล้วเดินออกมาจากเขาซะ อย่าไปเป็นมือที่สามของใครอย่าเข้าไปแย่งใครอย่าเข้าไปสอดแทรกในชีวิตใคร เพราะมึงเป็นได้แค่โรงแรมม่านรูดยังไม่เสร็จ150 บาทครึ่งชั่วโมงเดินออกมาซะนะ ถ้าให้เด็กเล็กหัดท่องพระสูตรจะมีผลฉลาดมีปัญญาขึ้นไหมครับ ก็ลองดูสิไม่ยากเลยลองมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วถ้าฝึกให้เด็กท่องพระสูตรแต่อย่าลืมอธิบายเขาเข้าใจด้วยนะว่าที่เขาท่องเนี่ยมีความหมายว่าอะไรมีนัยยะว่าอะไรให้เขาท่องทุกครั้งเขาต้องคิดตามได้ด้วยมันจะเกิดประโยชน์กับตัวเขาเอง สำคัญนะ ตามความเชื่อเขาห้ามเป็นลมล้มนอนที่เมรุ จะทำให้เกิดสิ่งไม่ดี ทำให้สิ่งไม่ดีเข้าตัวใช่ไหมคะมึงห้ามได้เหรอเวลามึงเป็นลมอ่ะ ไหนมึงอธิบายการห้ามตัวเองไม่ให้เป็นลมหน่อยสิ คือคนมันจะเป็นลมมึงห้ามตัวเองได้เหรอกูถามแค่นี้โอ๊ยจะเป็นลมห้าม โอเคกูไม่เป็นอึ๊บไว้ มึงห้ามได้เหรอ กูถามแค่เนี้ยอ่ะ กูงงมหัศจรรย์มากเลยมึงจะห้ามการเป็นลมได้เนี่ยนะคือเขาห้ามนะห้ามเป็นลมหน้าเมรุไม่งั้นมันจะมีสิ่งไม่ดีมึงห้ามยังไงกูไม่เข้าใจ ห้ามยังไงอ่ะเวลาโอ๊ยเวียน เฮ้อห้ามนะกูลืบตาเหลือกขึ้นมาเลยไม่ได้ห้ามเป็นลมกูจะอึบไว้เป็นลมไม่ได้นะคือมึงจะทำอย่างนี้เหรอ เพื่อ และคำถามคือใครห้ามได้ ถ้าห้ามได้จะมี ambulance ไว้ทำอะไรอ่ะจะมีรถพยาบาลไว้ทำอะไรอ่ะจะมีแอมโมเนียไว้ให้มึงดมไว้ทำไมอ่ะจะมียาหม่องยาดมไว้ให้มึงดมเพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ เพื่อ กูถามแค่นี้เลยเพื่อ อะไรคือไม่ดี อะไรคือไม่ดีกูไม่เข้าใจ คนเป็นลมมันห้ามไม่ได้ โอ้ย มึงเลิกบ้างวะความเชื่ออะไรปัญญาอ่อนแบบเนี้ยมึงเลิกกันสักทีเถอะกูเหนื่อยเหนื่อย ยาดมต้องเข้ากูแล้วนะใครมียาดมมะเผื่อมันจะห้ามคนเป็นลมได้ มึงว่ายาดมเนี่ยให้ดมให้มึงเนี่ยไม่เป็นลมหรือดมให้มึงตอนเป็นลมแล้วก็อาจจะเป็นทั้งสองอย่างอะนะ แต่กูคิดว่าคนเป็นลมมันคว้ายาดมไม่ทันหรอกโอ้ยจะเป็นลมแล้วยาดมมาดมก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาย มึงคิดว่าเป็นแบบนี้ไหมมึงจะรู้ตัวเองไหมว่ามึงจะเป็นลมตอนไหน ไม่มีใครรู้หรอกกูจะบอกให้ถึงเวลามันจะเป็นลมมันก็เป็นลม มึงจะคว้ายาดมโอ้ยจะเป็นลมแล้วคว้ายาดมขึ้นมาปึ๊บปับปึ๊บปับโอ้หายไม่เป็นลมแล้ว มึงบิดยาหม่องมึงปิดกระปุกมึงบิดกระปุกยาหม่องทันเหรอกูถามแค่เนี้ย ทันไหมกูว่าไม่น่าทันนะบิดทันป่ะกูว่าไม่น่าทัน ใช่ไหม มึงจะเป็นลมก็เป็นลมมันเป็นตามหลักธรรมชาติมันเป็นตามหลักเหตุผลของมัน โอ้ย กูละเงือด กูเนี่ยจะเป็นลมกับคำถามแล้วทุกวันเนี่ย กูเนี่ยจะเป็นลมกับคำถาม ไม่ใช่เป็นลมหน้าเมนนะกูจะเป็นลมหน้าจออีคนเมื่อกี้เนี่ยจะเป็นลมหน้าเมนกูเนี่ยจะเป็นลมหน้าจอเพราะเจอคำถามแต่ละคำถามที่มึงถามกูมาแต่ละวันเนี่ย พ่อเป็นคน toxic มากทำยังไงดีคะอยากออกมาก ถ้าเราออกมาอยู่ข้างนอกถือว่าเนรคุณไหมคะไม่เนรคุณ เขาไม่ได้ป่วยไข้อะไรนี่มึงไม่ต้องดูแลเขามึงก็ส่งเงินไปก็ได้ อย่างถ้ากูมีลูกอะนะลูกไม่ต้องมาดูแลก็ได้เอาเงินมา ส่งเงินมาให้กูไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดูแลตัวเองถ้ากูมีตังกูดูแลตัวเองได้แต่ถ้ากูไม่มีตังเนี่ยกูดูแลตัวเองยาก การที่เราสวดมนต์ก่อนนอนแบบเร็วกว่าปกติจะผิดไหมครับ เขาไม่ผิดนะแต่มึงไม่ได้อะไรไงแค่นั้นเอง มึงสวดแต่ว่าสวดสับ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 แล้วมันก็จบไป ก็ไม่ได้อะไรอ่ะ แค่นั้นเลยแล้วมึงก็นอน ถ้ามึงทำแบบนี้กับเมียมึงนะ เมียมึงหน่อยเผลอๆทะเลาะกันบ้านแตก แบบที่มึงบอกเนี่ยสวดมนต์แบบเร็วๆก่อนนอนเป็นอะไรไหมเร็วกว่าปกติ ถ้ามึงทำกับแบบนี้กับเมียมึงชิบหายบ้านแตกกูรับประกันได้ ทำให้จบๆไปนะเรียบร้อย สติสัมปชัญญะ มีสติ มึงจะทำอะไรทำด้วยความประณีต ทำด้วยความศรัทธาทำด้วยความเรียบร้อย ทำด้วยการมีสติสัมปชัญญะเพื่อพัฒนาจิตใจตัวเอง ไม่ใช่ไปทำอะไรถูลู่ถูกังขอผ่านไปที พ่อไม่เห็นด้วยที่หนูจะมาปฏิบัติเพราะท่านคิดว่าหนูทำไม่ได้แน่นอนค่ะมึงไม่ต้องไปสนใจพ่อมึงสนใจมึง คนอื่นจะดูถูกมึงว่ามึงทำได้หรือไม่ได้ปล่อยเขาดูถูกไปเพราะเขาไม่รู้ว่ามึงทำได้หรือไม่ได้หน้าที่มึงคือไปทำให้ได้ตามการกระทำหรือตามการต้องการของมึงไม่ใช่ความต้องการของคนอื่นที่มึงทำเพราะมึงไม่ได้อยากสำเร็จเพื่อใครแต่มึงต้องสำเร็จเพื่อตัวมึงเอง มึงมันจะได้ไม่ต้องกดดันตามความพอใจหรือไม่พอใจของใคร มึงต้องทำตามความพอใจของมึงก่อนอันดับแรก เมื่อมึงทำตามความพอใจของมึงได้มึงจะได้ทำตามความพอใจของคนอื่นได้ด้วย ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตนเองก่อนถึงจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นได้อย่าลืมประเด็นนี้ หนูขอถามหน่อยค่ะไปลอยกระทงต้องขอขมาแม่น้ำคงคาไหมคะแล้วมึงไปทะเลาะอะไรกับเขาอะ ทำไมมึงต้องไปขอขมาแม่น้ำคงคามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำ แล้วมึงอยู่คอนโดมึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำ มึงเคยใช้กับแม่น้ำคลองแสนแสบเคยใช้เหรอ ไหนมึงตอบสิคนอยู่คอนโดมึงใช้น้ำแสนแสบเหรอ ไม่ได้ใช้อ้าวแล้วมึงไปขอขมาอะไรกับแม่น้ำ มึงไปทะเลาะอะไรกับเขามึงไปทะเลาะอะไรกับแม่น้ำคงคา มึงไปทะเลาะอะไรกับพระแม่คงคาไหนตอบกูหน่อย มึงขอขมาอะไรอ่ะนู่นขอขมาผัวขอขมาเมียมึงนู่นอยู่กับเขามาด่าเขาตลอดโขกสับเขาตลอดจิกใช้เขาตลอด นั่นน่ะควรขอขมา ขอขมากรรมกันซะ มึงทะเลาะกับแม่มึงทะเลาะกับพ่อมึงขึ้นเสียงใส่กัน ทิ่มแทงกันด้วยหอกปากไม่มีการเคารพนบนอบต่อกันมันอ่ะมึงควรขอขมาต่อเขาเพราะมึงทะเลาะกับเขามาตลอดทั้งปีมึงควรขอขมาหัวหน้าหัวหน้าควรขอขมาลูกน้อง เพราะอะไรมึงทำเรื่องไม่ดีต่อกันมาตลอดทั้งปีขอขมากันซะ มึงไปขอขมาทำไมน้ำกูไม่เข้าใจเพื่อ ขอขมาแม่น้ำแต่ใครจะมีความเชื่อมึงก็ขอขมาไปแต่นี่ไม่ใช่ความเชื่อในพุทธศาสนา กูพูดเฉพาะศาสนาพุทธนะอย่ามาวุ่นวายกับกูนะเฮ้ยมันเป็นความเชื่อเขาอย่าไปดูถูกกูไม่ได้ดูถูกกูพูดในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องแม่คงคาอะไร เอามาทำหาอะไรล่ะ ใครอยากจะขอขมาขอขมาไปแต่คนพุทธไม่ต้องไปขอขมาอะไรล่ะมึงขอขมาต่อพ่อต่อแม่มึงนู่นมึงขอขมาต่อพี่ต่อน้องมึงนู่นมึงขอขมาต่อญาติสาโลหิตญาติโกโหติกาโคตรเง่าสักการะที่มึงทำไม่ดีกับเขามึงขอขมากับสามีภรรยามึงที่มึงทำไม่ดีกับเขามาตลอดชีวิต มึงขอขมากับลูกมึงลูกมึงขอขมาต่อพ่อแม่พ่อแม่ขอขมาต่อลูกให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรแก่การขอขมา เพราะมึงทำเลวทำชั่วทำสันดานไม่ดีพูดจาไม่ดีกับคนอื่นมาตลอดชีวิตในปีหนึ่งคืนหนึ่งวันหนึ่งที่มึงทำกันมาเบียดเบียนเดือดร้อนกันมานี่ต่างหากคือสิ่งที่มึงควรขอขมาต่อกันและกันขอโทษขอโพยซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ไปขอโทษขอโพยแม่น้ำลำคลอง มึงไปขอโทษทำไม มันมีคุณูปการยังไงกับมึงมันก็เป็นแค่ธาตุตามธรรมชาติคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม เป็นธาตุปกติของโลกเป็นธาตุตามธรรมดาตามธรรมชาติ การที่มึงไปขอโทษขอโพยการเรียกว่าการให้อภัยทานชนะการให้ทั้งปวง อภัยทานอเวรทานอภยาปชาทาน มึงขอโทษครั้งเดียวครบบริบูรณ์สมบูรณ์ มึงขอโทษต่อศัตรูหมู่อาฆาตมึงขอขมาต่อศัตรูหมู่อาฆาตของมึงมึงให้อภัยกันนับจากวันนี้เป็นต้นไปสำรวมระวังไม่กลับไปทำสันดานแบบนั้นอีกนั่นแหละควรแก่การที่มึงจะขอขมาต่อบุคคลหนึ่ง ไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำมึงไปขอขมาทำไมแม่น้ำ ไม่มีประโยชน์ แม่น้ำ ไม่สามารถทำอันตรายแก่มึงได้แม่น้ำไม่ได้โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทแก่มึงแม่น้ำไม่ได้มีปัญหากับมึง มึงมีปัญหากับคนมึงต้องไปขอขมาคนไม่ใช่ไปขอขมาแม่น้ำ เข้าใจหรือเปล่า หัดมีปัญญาหัดมีเหตุมีผล มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายแต่ถ้ามึงจะไปลอยกระทงมึงต้องการจะเอากระทงเนี้ยถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยความเคารพนบนอบเป็นกระทงแทนดอกไม้ธูปเทียนเป็นประทีป เพื่อจะเคารพนบนอบระลึกนึกถึงคุณงามความดีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ โดยอาศัยน้ำเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการลอยโคมประทีปนี้ เพื่อให้มันเกิดความสวยงามบนแม่น้ำ เพื่อให้เกิดมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต เป็นการตั้งจิตอธิษฐานว่านับจากบัดนี้เป็นต้นไปฉันจะเป็นผู้อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งไปตลอดชั่วนิรันดร์กาล ขอถึงซึ่งการเปลี่ยนแปลงโดยการได้ยินได้ฟังธรรมะพระพุทธเจ้าในที่ใดในคนใดก็ตามขอให้ข้าพเจ้าจะเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองนับจากวันนี้เป็นต้นไปตามเหตุตามปัจจัยตามการกระทำของตน ฉันนับจากวันนี้เป็นต้นไปเมื่อได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วลอยกระทงปีนี้ฉันได้ยินหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วฉันเข้าใจหลักคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วในปัจจุบัน ขอให้ฉันนับจากวันนี้เป็นต้นไปฉันจะตั้งใจเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่ได้ยินได้ฟังมาตลอดปีนี้ ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองขอให้การตั้งจิตอธิษฐานในครั้งนี้ในปีต่อไปฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ ไม่เกี่ยวกับวันลอยกระทงไม่ลอยกระทงฉันจะเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองให้ได้นี่ตั้งสัจจะขึ้นมาเลย แล้วลอยไปสันดานเลวสันดานชั่วจะทิ้งไว้ตรงนี้และจะเริ่มเปลี่ยนแปลงสันดานดีนับจากบัดนี้เป็นต้นไปกายฉันจะสุจริตวาจาฉันจะสุจริตใจฉันจะสุจริตนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป กายทุจริตวาจาทุจริตใจทุจริตฉันจะทิ้งไว้ที่ตรงนี้ ฝากไว้กับพระพุทธเจ้านับจากบัดนี้เป็นต้นไปจะสร้างเหตุปัจจัยแห่งคุณธรรมจริยธรรมตามหลักคำสอนของพระองค์นับแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอพระองค์จงจำข้าพเจ้าไว้ว่านับจากบัดนี้ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งหนึ่งเดียวไม่เอาสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งนับจากบัดนี้เป็นต้นไปสาธุแล้วมึงก็ลอยไปเลย จบ นี่สิลอยกระทงที่ถูกต้อง วันลอยกระทงที่ถูกต้องตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเรียกว่าวันดอกโกมุตบาน วันเพ็ญเดือน12ตามพุทธวจนะหรือตามพระไตรปิฎกเรียกว่าวันดอกโกมุตบาน วันเพ็ญเดือน12วันดอกโกมุตบานไปเปิดดูในพระไตรปิฎกเลยเขาไม่ได้เรียกว่าลอยกระทงเขาเรียกว่าวันดอกโกมุตบานดอกโกมุตคืออะไรดอกบัว ดอกบัวแบบไหนดอกบัวที่มึงเอาไปกินกันอะไอ้ดอกบัวแบบสายบัวสายบัวที่มันสายยาวๆอะนะแล้วดอกมันจะแบบบานๆดอกแดงๆอะ แล้ววันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเพ็ญ เดือน12พอดิบพอดีพระจันทร์เต็มดวงน้ำเนี่ยเต็มตลิ่งพอดีดอกโกมุตเนี่ยจะบานเบ่งบานเต็มที่ในวันนั้น เรียกว่าช่วงเทศกาลดอกโกมุตบาน เขามาทำอะไรกันเก็บดอกโกมุตถวายพระเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเก็บไปบูชาพระภิกษุ ผู้เป็นเนื้อนาบุญเพื่อตอบแทนท่านที่ท่านสอนธรรมะแก่เรา ให้หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแก่เรา นี่ วันดอกโกมุตบาน จำไว้นะ